สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้แอดกลับมาอีกแล้วแหมพอเข้าเดือน เก้า ของทุกๆ ปีก็จะมีธรรมเนียมที่สุดแสนนิยมกันในวงการ IT นั่นก็คือสงครามน้ำลายระหว่างแฟนๆ ของค่ายผลไม้ Apple กับค่าย Android ซึ่งจะเป็นประจำนะครับหลังจากที่ iPhone ได้เปิดตัวรุ่น สิบเจ็ด ออกไป ก็ได้เป็นทั้งกระแสวิพากษ์วิจารณ์ไปทั่วทั้งโลกอินเทอร์เน็ต เช่นสีใหม่ที่แซวกันว่ารุ่น จี วัน เอออันนี้ก็เข้าใจเปรียบเทียบ เพราะตอนแรกแอดเองเรียกว่าสีชาไทย ไม่ทันได้คิดเลยว่าสีมันจะไปเหมือนจีวรของพระ ต่อไปก็เป็นการจัดตำแหน่งกล้องที่มันก็ดันไปเหมือนมือถือ Pocophone จนไปถึงราคาเปิดตัวรุ่น สอง ที บี ที่พุ่งทะยานไปจนเกือบเหยียบแสนบาทเลยทีเดียว หลังจาก Apple เปิดตัวไปไม่นานนะครับ แน่นอนว่าไม่ใช่ใครอื่นที่โผล่มาขิงใส่ นอกจาก Samsung เพื่อนรักนั่นเอง ซึ่งทาง Samsung ก็ออกมาโพสต์ใน X ว่ากล้อง สี่สิบแปด เมกะพิกเซล สาม ตัวก็ยังสู้กล้อง สองร้อย เมกะพิกเซล ไม่ได้อยู่ดี แน่นอนครับหลังจาก iPhone เปิดตัวใหม่ทุกๆ ปีเนี่ยก็จะเกิดสงครามน้ำลายของกลุ่มผู้ใช้กันแบบดุเดือดไปสักพัก วันนี้แอดเองก็จะหยิบคอมเมนต์ที่ชาวเน็ตขิงใส่กันมาให้ชมกันนะครับทำไมเน้นแต่คำว่าสุดเท่าที่เคยมีมา เฉยมากผ่อน สิบหก Pro Max ต่อไป เครื่องนี้ถวายให้หลวงพ่อน่าจะใช้ได้ทันทีสีเดียวกับจีวรเลย พระสงฆ์เขาต้องรับข้าวของเครื่องใช้สีนี้พอดี ถือว่าเจาะตลาดเป้าหมายกลุ่มใหม่นะอันนี้ คอมเมนต์ต่อไปนะครับมาแบบนางแบกไม่แน่ใจว่ามาโพสต์อวยปั่นเฉยๆหรือเปล่า ว่าที่มือถือที่ดีที่สุดในโลก ดีกว่า Android ทุกรุ่นที่เคยมีมา กล้อง วิดีโอ เกม จอ วัสดุตัวเครื่อง แบตชิป ดีสุด โหดจริง สิบเจ็ด ซีรีส์ตบ Android ได้ทุกตัว หลังจากนั้นก็มีคนมาคอมเมนต์ตอบว่า กล้องตบใครไม่ได้เลยมากกว่า ห้าห้าห้า นั่งฟังตั้งนานไม่มีพูดถึง เอ ไอ เลย น่าจะยอมแพ้ค่ายอื่นไปแล้วมั้ง แต่อัดกล้องอัดชิปมาโหด และยังขายราคาเท่าเดิม อันนี้โอเค ล้มเหลวการออกแบบ หมดยุคแล้วดีไซน์นำนวัตกรรม ถ้าจ็อบกับไอฟ์ยังอยู่ไม่ยอมให้ออกมารูปร่างแบบนี้แน่นอน แล้วก็มีฝั่ง Apple เข้ามาขิงกลับแบบเจ็บแสบว่า ขิงเรื่องนี้บ้างสิทำได้เปล่า เขาหมายถึงมือถือของ Samsung เนี่ยคนใช้จะทราบกันดีว่าชอบมีปัญหาจอ burn หรือจอเป็นเส้น ตรงนี้ใครอยู่ในกลุ่มคนใช้ Samsung เห็นโพสต์กันแทบทุกวันเลยนะครับ จนสุดท้ายเลยมีประกาศให้คนที่จอเป็นเส้นเนี่ยสามารถเคลมฟรีได้ภายในระยะเวลาที่กำหนด คอมเมนต์ต่อไปเลยนะครับ สองร้อย เมกะพิกเซล แต่คุณภาพยังสู้ สี่สิบแปด เมกะพิกเซลไม่ได้ มันน่าขิงตรงไหน และสุดท้ายก็มีพี่ขึ้นหนึ่งโผล่มาเพื่อยุติสงครามน้ำลายด้วยความเห็นว่าไม่ต้องเถียงกัน ให้มันจบตรงนี้ แม่มือถือในตำนานรุ่นโคตรถึกโคตรทนอันนี้นี่เอง อันนี้จากประสบการณ์ของแอดนะครับ สมัยเรียนเพื่อนเคยทะเลาะกับแฟน แล้วมันปาโนเกียรุ่นนี้อัดกำแพง ฝากระจายแบตกระเด็น สุดท้ายมันก็หยิบมาประกอบกลับมาใช้ได้ต่อเฉยเลย สุดยอดจริงๆโนเกียในยุคนั้นสำหรับส่วนตัวแอดนะครับที่มีมือถือทั้งสองรุ่นเลย ขอพูดกับกลางๆได้เลยว่า มือถือทั้งสองค่ายเนี่ยมีจุดเด่นจุดด้อยต่างกันจริง ๆ ไม่มีมือถือรุ่นไหนในโลกตอนนี้ที่สมบูรณ์แบบ เพราะทาง Android เองไม่ว่าจะเป็น vivo Oppo Samsung สีของภาพถ่ายแต่ละรุ่นก็จะมีความแตกต่างกันออกไป ส่วนของ iPhone ก็จะเน้นสีหน้าจริงหน้าสด ซึ่งสาวๆเองก็จะไม่ค่อยชอบ สุดท้ายจบที่ฟิลเตอร์ TikTok ไม่ก็เหมยตู้อยู่ดี
ว่าแต่เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นนี้บ้างครับ ใครใช้ Android ใครใช้ iPhone ลงมาแชร์มุมมองกันได้นะครับ
หากใครชอบเนื้อหาสาระแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่ง ช่อง KAnews จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ จากทางเรานะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ